สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูขีดอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วยฤดูหนาวค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เมื่อกี้เด็กๆได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เสียงที่เด็กๆได้ยินนั้นก็คือเสียงลมนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วที่บ้านของเด็กๆมีเสียงลมแบบนี้ไหมคะ แล้วอากาศที่บ้านของเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ ส่วนที่โรงเรียนตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะเด็กๆ และในวันนี้คุณครูน้อยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูหนาวกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปร้องเพลงและเต้นออกกำลังกายเพื่อวอร์มร่างกายกันก่อนเลยค่ะ เพลง หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันใช่ไหมคะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าเพลงที่เด็กๆร้องเนี่ยคือเพลงอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เพลงที่เด็กๆร้องกันไปมีชื่อเพลงว่าหนาวหนาวหนาว แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าฤดูหนาวเป็นอย่างไร ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ สภาพอากาศในฤดูหนาว จะมีอากาศเย็น ลมแรง ในช่วงเช้าจะมีหมอกหนา ส่วนช่วงเย็นก็จะมีน้ำค้างมาก อาจจะทำให้เด็กๆเป็นหวัดได้ ฮะใช่ แล้วถ้าเด็กๆรู้สึกหนาว เด็กๆจะต้องทำยังไงดีคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เราต้องหาอุปกรณ์ป้องกันหนาว แล้วมีอะไรบ้างนะ ที่เป็นอุปกรณ์ป้องกันหนาวได้ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ป้องกันหนาวก็จะมี หนึ่ง เสื้อกันหนาว สอง หมวก สาม ผ้าพันคอ สี่ ถุงมือ และ ห้า ถุงเท้าค่ะ
หก โรคในฤดูหนาว หนึ่ง โรคไข้หวัด ไข้หวัดธรรมดาจะมีอาการคล้ายๆไข้หวัดใหญ่ แต่อาการที่แตกต่างก็คือ มักมีอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล ไอ จาม วิธีป้องกัน ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัส สอง โรคไข้หวัดใหญ่ เป็นโรคที่ติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจเฉียบพลัน อาการมีไข้สูง ปวดศีรษะ อาจปวดเมื่อยตามตัวและอาเจียน วิธีป้องกัน ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ สาม โรคปอดบวม เกิดจากภาวะปอดอักเสบ จะมีอาการไอ มีเสมหะมาก หายใจแน่นหน้าอก และมักเกิดตามหลังไข้หวัดเรื้อรังรุนแรง วิธีป้องกัน ดื่มน้ำอุ่น ปิดปากทุกครั้งที่จามหรือไอ และล้างมือบ่อยๆ สี่ โรคหัด เกิดจากเชื้อไวรัสรูบิโอลา อาการคล้ายโรคหวัดธรรมดา โดยจะมีไข้ก่อน น้ำมูกไหล มักไอแห้งๆ ตาแดง มีไข้สูง วิธีป้องกัน ฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัด ห้า โรคสุกใส เกิดจากเชื้อไวรัสวาริเซลลา อาการมีไข้ต่ำ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร มีผื่นแดงตามร่างกาย และกลายเป็นตุ่ม วิธีป้องกัน ฉีดวัคซีนป้องกันโรคสุกใส หก โรคไข้หวัดนก เป็นเชื้อไวรัสที่เกิดในนก ไก่ไม่มีภูมิ จึงป่วยและตาย คนเราจะติดไข้หวัดนกจากไก่ โดยการรับเชื้อจากการดูแลไก่ที่ป่วย หรือรับประทานไก่ที่ป่วย วิธีป้องกัน หลีกเลี่ยงการสัมผัสนกหรือไก่ ควรล้างมือบ่อยๆค่ะ ฤดูหนาวนี้ไม่ต้องกลัวป่วยกันนะคะ เพียงวิธีป้องกันง่ายๆ ก็ห่างไกลโรคกันแล้ว
หนาวนี้ไม่มีป่วย สามเคล็ดลับดูแลสุขภาพหน้าหนาว เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้ว แม้ในประเทศไทยจะไม่ได้หนาวเหน็บเหมือนต่างประเทศ แต่สภาพอากาศที่แปรปรวน อาจเป็นสาเหตุทำให้หลายคนเป็นหวัดคัดจมูก เจ็บออดออดแอดแอด วันนี้เรื่องเด็ดเคล็ดไม่ลับจะขอนำเสนอ สาม เคล็ดลับดูแลสุขภาพหน้าหนาว เพื่อสุขภาพที่ดี แข็งแรงแบบไม่มีป่วยอย่างแน่นอนค่ะ หนึ่ง อาบน้ำร้อนสลับเย็น วิธีนี้เป็นเทรนด์การอาบน้ำตามตำราจีนคือหยินหยาง แต่ห้ามทำเร็วเกินไป เพราะร่างกายอาจปรับตัวไม่ทัน ควรอาบน้ำร้อนก่อน จากนั้น หนึ่งถึงสอง นาที ก็เริ่มอาบน้ำเย็น สลับไปมา สาม รอบ เพื่อเป็นการปรับสมดุลในร่างกาย รวมถึงอวัยวะต่างๆให้ทำงานเป็นปกติ และต้านทานเชื้อไวรัสหวัดต่างๆ สอง จิบน้ำบ่อยๆ ฤดูหนาวร่างกายจะสูญเสียความชุ่มชื้น การจิบน้ำบ่อยๆ เป็นการเพิ่มความสดชื่นให้ร่างกาย ลดอาการคอแห้งหรือเจ็บคอ จุดเริ่มต้นของอาการเจ็บป่วยอื่นๆ แต่จะให้ดีแนะนำให้ดื่มน้ำอุ่นนะคะ เพราะจะช่วยรักษาอุณหภูมิในร่างกายได้ดีกว่าน้ำธรรมดาค่ะ สาม ออกกำลังกาย สิบห้าถึงสามสิบ นาที การออกกำลังกายเป็นการดูแลสุขภาพได้ดีในทุกฤดู แต่จะเป็นผลดีมากในฤดูหนาวที่ร่างกายต้องเผชิญกับอากาศเย็น ซึ่งง่ายต่อการติดเชื้อโรคต่างๆ การออกกำลังกายจึงเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี เป็นอย่างไรบ้างคะ จะเห็นว่าการดูแลสุขภาพหน้าหนาวทั้งสามวิธีนี้ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่ต้องอาศัยวินัยที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ หากทำได้ หนาวนี้คุณก็สามารถอยู่ท่ามกลางอากาศเย็นๆได้ โดยปราศจากอาการป่วยและล่ะค่ะ แต่อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และสวมเสื้อผ้าที่หนาๆด้วยนะคะ
ไว้กลับมาพบกับคุณครูกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ